จังเลยใช่ไหมในทุกครั้ง
ต้องไหว้จริงจังครับเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่
จริงจังจริงจัง
เล่นกับความเชื่อแล้วก็
ใช่ใช่
คุณก็โดนทักว่าคุณต้องไหว้ทุกซีนเลยป่ะ
ใช
เหร่อ
ตอนที่
เออ
ก่อนทำก่อนที่จะเริ่มต้นจริงจังเนี่ยคือเราไปไหว้กันถึงวัดที่อุบลเลยเพราะว่าอยากอยากแบบ
โอ้ อืม
เดินสายทำบุญ
เดินสายทำบุญเพื่อแบบเติมบุญเนาะเพื่อให้อะไรมันแบบดีขึ้นแต่ว่าหลวงพ่อท่านก็ทักมาว่าแบบคนที่เล่นเป็นเขมจิราเนี่ยต้องไหว้นะแบบทุกคิวเลยอัน
ครับ
อืมอืม
นี้คือ remark สำคัญแต่คนอื่นก็ต้องไหว้ด้วย
อืม ครับ
ค่ะ
เพื่อความสบายใจแล้วก็เพื่ออะไรอะไรให้มันราบรื่นอะไรเงี้ย
อืม
อืมแต่ว่าถึงจะไหว้ทุกคิว ถึงจะมี Magic Director มีเทวสัมพันธ์ <laughs> ก็ยังไม่วายเราก็มีเรื่องเล่าจากในกองมาฝากพวกเราอยู่ดี
เฮ้ย
แน่นอนแน่นอนวันนี้
แน่นอน
อ่ะเริ่มจาก
พี่อยากฟังมาก
มีมาฝากด้วย
เริ่มจากใครก่อนดี
เริ่มจากใครก่อนดี
เอ่ม น้ำปิงก็ได้ครับ
น้ำปิง
อ่าโอเคโอเค
<laughs> หน้าตา
ส่วนใหญ่เป็นเรื่องในกองไหมน้ำปิง
เป็นเรื่องในกอง
วันนี้วันนี้เป็นเรื่องในกองล้วนๆเลยครับแค่เพราะ
อ๋อโอเคโอเค
อืม
ล้วนๆเลย
ว่าแค่เรื่องในกองนี่ก็
ก็เยอะ
เยอะแล้ว
เยอะ
แล้วใช่ไหม
ใช่ไหม
แล้วก็เป็นเรื่องที่เพิ่งเจอกันมาล่าสุด
เยอะเยอะฮะ
ได้ได้
น้ำปิงเตรียมมาสองเรื่อง
อย่างเงี้ยครับ
ครับ
มีพิธีปลุกผีกับ location หลอนกับใครตามมาจากกอง น้องอยากเล่าเรื่องไหนก่อน
ครับเอาเป็นพิธีปลุกผีกับ location หลอนแล้วกันนะครับ
มา เรื่องราวเป็นยังไงคะ
ใช่ คือเรื่องราวเนี่ยมัน เกิดขึ้นในคิวคิวหนึ่งที่เราต้องไปถ่ายทำในต่างจังหวัดเนาะเป็นจังหวัดแห่งหนึ่งที่ค่อนข้างขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของแบบภูตผีวิญญาณเรื่องของแบบ
ค่ะ
มันมีสถานที่ที่แปลกๆอะไรเงี้ยแต่ส่วนตัวเรา
อืม
อืม
ไม่ได้รู้ว่าสถานที่ตรงนั้นหรือตรงไหนมันมันเป็นที่ที่เฮี้ยนนะเพราะเราไม่ใช่คนในพื้นที่
ภาคอีสานไหม
อืม ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ไม่ใช่
อ่า
อืม
อ่า
อืม
โอเค
อ่าอ่า
แต่ว่า คือความที่ location ของเขมจิราเนี่ยมันใช้หลายที่มากแบบทีม location scout โลที่ ที่ค่อนข้างแบบทำถึงจริงๆในแง่ของบรรยากาศในแง่ของความสมจริงแล้วก็ในแง่ของ
อืม
เอ่อ สิ่งที่มันมองไม่เห็นอะบางทีเราก็รู้สึกว่าเออไม่รู้ว่าทีม
อืมอืม
location เขาใช้ sense หรืออะไรหรืออะไรนำทางให้เขาไปอะไรเงี้ยอ่ะพอไปถึง location นั้นที่เราก็ค่อนข้างค่อนข้างแปลกใจเพราะว่ามันเป็น location ที่ รู้สึกแบบพอไปถึงหลังจากลงรถตู้คือเรารู้สึกว่ามันเป็น location ที่เย็นยะเยือกมากมันเป็น location ที่
อืม
เราไปถึงแล้วเราก็รู้สึกแปลกๆคือทุกทีมันจะไม่แบบแบบไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณสามชั่วโมงหรืออะไร something ประมาณนั้นเพื่อให้ไปถึงนะครับแล้วพอ อ่ะพอวันนั้นไปถึงก็ ไม่ไม่ยังไม่ได้มีอะไรมากเราก็โอเคเตรียมตัวเข้า location เพราะว่าวันนั้นเป็นคิว night เนาะ
อืม
ซึ่งคิว night ที่ว่าเนี่ยมันมันก็ว่าด้วยเรื่อง วัน วันที่ไปถึงที่โลก็โอเคเต็มตัวพอจะต้องเข้าซีนเนี่ยมันมันมืดละเพราะมันเป็น night ซึ่งตอนไอจะเริ่มพิธีเนี่ยว่าเหมือนเรามารู้ทีหลังว่าในบริเวณนั้นเนี่ย คนที่อยู่กับเราอ่ะเขาเป็นคนมี sense ก็คือแม่นางเนี่ยคือเขาเห็นว่ามีคนมามีคนมาแบบมาอยู่ดูเขาแบบ
มุงเหรอ
ไม่ไม่ครับมีคนที่มาเหมือนช่วยแม่นางในการแบบดูแล
อ๋
อ๋อ
ต่างๆใดๆอะไรเงี้ย
อ
อ๋ออ๋อ
ซึ่งเราก็ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าความทีมมาถ่ายไหมเราก็เลยคิดกับตัวเองเนาะแต่ว่า วันนั้นเองที่หลังจากที่เราเข้าซีนเนี่ยกลายเป็นว่าเราก็ เขาเรียกว่า เราก็มาเข้าห้องน้ำปกติเพราะว่าไป เข้าห้องน้ำ
ครับ
แล้ว หนูก็ลงมา
อืม
คือ
เก่งได้ไปโลนี้ด้วยไหมคะ
ไปโลนี้ด้วย
ไปด้วยเหรอแล้วเรารู้สึกไหม
จริงๆก็ โลเนี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่
เออ
หมายถึงว่าในในในมุมของเก่งนะเก่งรู้สึกว่าเป็น เป็น part หนึ่งที่เก่งรู้สึกสบายใจ
อ้าวเหรอ
อืม
โลเนี้ยนะ
ใช่
ไม่อาจจะแบบว่า
เรากลับสบายใจ
จิตอาจจะไม่ตรงกันกับเก่งก็ได้
จิตอาจจะไม่ตรงกันคือคือเก่งอ่ะได้ได้ขึ้นไปบนบนถ้ำอะไรแบบเนี้ยใช่
อืมอืม หมายถึงโลนี้ใช่ไหมคะ
โลนี้มันก็จะคนละ mood กับโลกับข้างล่างนะ
อ๋ออ่าอ่า
ใช่ครับแต่ตอนถ่ายทำพิธีก็รู้สึกเหมือนกันอยู่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าพอน้องบอกว่าโลนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่แปลว่ามันจะต้องมีโลอื่นที่เก่งประสบมา
มีอัพเวล
อ่าเดี๋ยวเบรกก่อนกลับมาเดี๋ยวมาฟังเรื่องเล่าจากน้องเก่งค่ะ
ครับ ได้เลย
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่พันท้าย ต้นตำรับความอร่อย เข้มข้นโดนใจ อร่อยคำไหนคำนั้น อย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคอ และอาหารแมว มีมี่ ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น แซ่บสุดจนนุชอยากจกพุง
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว พลามีน้องแมวเมียวชอบกินพลามีกินแล้วสุขภาพดีต้องพลามี
อาหารแบบเก่งกำลังขนลุกอยู่ คนเลยถามว่าเราคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
ไม่บอก
เราเห็นเลยพี่
อ๋อเขาเห็นภาพ
อ่
จริง
เรา
ไม่บอก
าบอกไม่ได้เลยล่ะ
เดี๋ยวเราจะปล่อยเวอร์ชัน uncut
เออ
พูดเล่นนะไม่มีนะ <laughs> มาฟังเรื่องจากน้ำปิง
ได้ขอขมาแล้วก็ไหว้กันใหม่
อืม
พอตกกลางดึก เว้ยใช
แต่สุดท้าย่ก็คือมาไหว้จนได้
มาไหว้จะได้
ไม่แต่ว่าสิ่งที่น้ำปิงอยากเล่าอีกรอบหนึ่งคือไอ้จังหวะที่เราเตรียมของอะไรเสร็จเนี่ยแล้วเราจะมาไหว้เนี่ย
ว่า ครับ
เออ
น้ำปิงไปกับเอ่อ เอ อาร์ ของน้ำปิงเนาะ
ครับ
อืม
พี่มุกก็ไปนั่งแล้วก็วางเอา